และนี่เป็นรายการซึ่งผมบอกแล้วนะฮะพลาดไม่ได้สำหรับคอการเมือง ผมไม่รู้ว่าปกติเนี่ยคืนวันศุกร์คุณดูรายการไหน แต่ว่าถ้าคุณต้องการการเมืองในแบบที่มีส่วนร่วมในการหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือที่ที่คุณต้องมา บรรดาคนซึ่งทำงานอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะทำงานอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะตุลาการเนี่ยนะฮะนี่นี่คุณดูนะฮะเขารายงานข่าวเนี่ยทั้งทั้งที่อังกฤษเนี่ยเพิ่งมีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะแล้วก็มีผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งหนึ่งวันครับท่านผู้ชม หลังจากการเลือกตั้งหนึ่งวันครับคณะกรรมการการเลือกตั้งของไทย นี่คือนายกรัฐมนตรี ยู เค นะฮะเข้าเฝ้ากษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณต้องเข้าใจนะครับบรรดาคนซึ่งหนุนการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระในประเทศไทย สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะมันผิดปกติฮะไอ้ที่เราได้เจอที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนั่นคือสิ่งที่แปลกปลอมต่อระบอบประชาธิปไตย และมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น ประเทศปกติเลือกตั้งเมื่อเช้าวันนี้นายกมีแล้ว ทุกคนรู้ว่าเวลามีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะหนึ่งวันก็นับคะแนนเสร็จ เลือกตั้งในไทยเนี่ยนะฮะกี่วันนับคะแนนเสร็จฮะหนึ่งวัน แล้วทำไมมันมีขั้นตอนกรรมวิธีเยอะแยะมากมาย ซึ่งทำให้พลเมืองไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เสร็จแล้วจบ พูดตามตรงฮะมาตรฐานที่ควรจะเป็นในประเทศไทยเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างอังกฤษอย่างน้อย เราไปเลือกตั้งวันรุ่งขึ้นนายกเริ่มทำงาน นี่เป็นการคาดหวังที่พื้นฐานสุดๆ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ยาก นี่เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในราชอาณาจักรไทย ถ้าคุณยังไม่ตาสว่างว่าที่เรามีการปฏิบัติหน้าที่โดยองค์กรอิสระต่างๆ ที่เรามีเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีของระบอบเผด็จการ ไม่ให้พลเมืองเลือกผู้แทนและนายกที่เราต้องการและมีสิทธิ์เลือกเนี่ยถ้าคุณยังไม่ตาสว่างนะผมช่วยเหลือคุณไม่ได้จริงๆแล้ว ข่าวอังกฤษข่าวเดียวเนี่ยถ้าคุณยังไม่ตาสว่างนะแล้วถ้าคุณยังบอกของเราเนี่ยปล่อยผีไม่ได้เพราะแต่ละคนมันชั่วอะไรเงี้ยถ้าคุณยังคิดอย่างนั้นนะฮะผมช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้แล้ว เสร็จแล้วก็มีคนซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็บอกว่าเฮ้ยปลื้มคุณชอบอย่างนี้คุณก็ย้ายไปอยู่อังกฤษดิคุณย้ายไปอยู่อังกฤษผมเป็นเจ้าของประเทศคุณถือวิสาสะที่ไหนมาไล่ผมไปอยู่เมืองนอกผมเนี่ยแหละเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของประเทศนี้ ริชีซูนัก steps down นะครับลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับพรรค Conservative นะครับ ending fourteen years of Tory rule นะครับริชีซูนักพ่ายแพ้การเลือกตั้ง แสดงท่าทีว่ายอมรับความผิดชอบว่านี่คือความพ่ายแพ้ของตนเอง เอาจริงๆแล้วเนี่ยริชีซูนักเนี่ย เข้าพ่ายแพ้การเลือกตั้งก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าคุณมองในภาพรวมการที่พรรคอนุรักษ์นิยมอยู่มานานเนี่ย สิบสี่ ปีเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าประชาชนนั้นค่อนข้างเบื่อหน่าย กับสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ และความเหลื่อมล้ำสูงและความยากจนการ ที่คนนั้นมีปัญหาในการหางานทำความรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตมันไม่ดีนักในสหราชอาณาจักร อยู่ในเมืองซึ่งถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของโลกศรีวิไลอย่างกรุงลอนดอนแต่ว่าไปมาในอัตรา ความยากจนน่ะในหลายเมืองในสหราชอาณาจักรนี่ก็สูงนะฮะ อังกฤษเป็นประเทศซึ่งถูกมองว่าศรีวิไลที่สุดในโลกแห่งหนึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าเป็นสมาชิกของกลุ่ม จี เจ็ด อังกฤษเองถูกมองว่ามีเป็นประเทศซึ่งมีความยากจนสูง ผมเพิ่งแชร์ไปนะฮะรายงานของ ดี ดับเบิลยู เนี่ย เกี่ยวกับ เกี่ยวกับว่าอังกฤษนั้นมีอัตราความยากจนที่ที่สูงขึ้นเท่าไหร่ในช่วงที่ Conservative ครองอำนาจมา เพราะฉะนั้นทัศนคติของพลเมืองจำนวนหนึ่งก็คือว่าเขามองว่าพรรคการเมืองที่ไม่สามารถช่วยเหลือคนยากคนจนได้เนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่บริหารประเทศมา สิบสี่ ปี นะครับก็มีทัศนคติในในลักษณะนั้นนะครับ ถ้าคุณดูนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะฮะชื่อค่อนข้างประหลาดนะฮะนี่ฮะ ซี เอ็น เอ็น รายงานนะฮะ Keir Starmer ออกเสียงยังไงผมไม่ทราบแต่ว่าสะกดถ้าอ่านตามสะกดคือ Keir นามสกุลคือ Starmer ชื่อโคตรแปลกเลย ชื่อแปลกมาก ตอนแรกผมคิดว่ารีชีซูนักชื่อแปลกแล้ว แต่ว่ารีชีซูนักมันยังมีความหมายซึ่งมันเป็นภาษาสันสกฤตอะไรกันแต่ว่าเคียร์ผมไม่เคยรู้จัก คนอังกฤษที่ชื่อเคียร์สตาร์เมอร์ แล้วผมก็รู้จักคนอังกฤษมาพอสมควร คือผมไม่เคยเจอคนที่ชื่อเคียร์สตาร์เมอร์ นั่นคือมุมวิเคราะห์ของหม่อมปลื้มคืนนี้ ผมไม่เคยรู้จักคนอังกฤษที่ชื่อเคียร์สตาร์เมอร์ แต่เอาจริงอ่ะ ผมยังจำได้ตอนตอนที่ผมเรียนปริญญา ปริญญาตรีมีอาจารย์คนหนึ่งเขาเชียร์พรรคเลเบอร์มากแล้วเขา in love กับโทนี่แบลร์ แล้วตอนนี้แบลร์ชนะการเลือกตั้งแล้วก็เป็น wave ของเลเบอร์เข้ามาคล้ายๆกับครั้งนี้ เป็นชัยชนะที่อาจารย์เขาดีอกดีใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยพอเป็นพรรคเลเบอร์เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือการลดความเหลื่อมล้ำหรือการให้บริการ ด้านสวัสดิการแห่งรัฐที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ถึงเวลาเอาจริงๆมันก็งั้นๆนะฮะ นะฮะไม่ว่าจะเปลี่ยนการเมืองไปขั้วไหนส่วนใหญ่ในสหราชอาณาจักรเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆซึ่งบ่นกันอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะฮะดู Daily Mail นิดนึงแต่ Daily Mail ก็คงตื่นเต้นอะ Work of change begins immediately. Now we rebuild Britain. Newly appointed พี เอ็ม Keir Starmer gives victory speech on number ten หรือ ten Downing เนี่ยนะฮะ acknowledges weariness at the heart of the nation after his lovely loveless loveless landslide เป็นชัยชนะในการเลือกตั้งที่เป็นการถล่มทลายนะครับชนะขาด แต่ว่า loveless คือมันไม่ได้มาด้วยความรักอาจจะมาด้วยการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง I'm here to work ล้อเลียนชื่อตนเองนะฮะ คือปกติมันคือ I am here to work ผมมาที่นี่เพื่อมาทำงาน นี่คือ I'm here to work So who's going to be in charge of Britain, Britain now? The Chess Geek Chancellor, Remainer Foreign Secretary, and Grangla Deputy พี เอ็ม ไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ คุณต้องติดตามข่าวการเมือง ของสหราชอาณาจักรเนี่ยนะฮะ ด้วยคุณต้องติดตามข่าวการเมืองของสหราชอาณาจักรสหราชอาณาจักรด้วยความเข้าใจว่า อย่าไปคาดหวังว่าอีกสิบปีพอพรรคเลเบอร์พ่ายแพ้อะไรเงี้ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากในอังกฤษ มันไม่มีฮะ มันไม่มี อังกฤษสำหรับผมเป็นประเทศหนึ่งนะฮะซึ่งคล้ายๆกับอเมริกาซึ่งมันเหมือนกับว่าพอมีการเปลี่ยนพรรคการเมืองซึ่งบริหารเนี่ย นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย Pennsylvania Avenue พอเปลี่ยนคนซึ่งอยู่ในทำเนียบขาว หรือ สิบ Downing Street พอเปลี่ยนคนซึ่งอยู่ใน Number สิบ เนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงไง แต่ว่าจริงๆแล้วคุณภาพชีวิตของคุณน่ะ ในการใช้ชีวิตในอังกฤษอ่ะหรือคุณอยู่ในในสหรัฐเนี่ย สำหรับผมเนี่ยนะฮะมันจะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับลำแข้งของคุณ มันขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเป็นหัวหน้ารัฐบาล หรือพรรคการเมืองไหนขึ้นมามันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีสรรพกำลังมีทุนทรัพย์ มีความเก่งกาจและมีศักยภาพในการเป็นคนซึ่งสร้างตัวขึ้นมาได้ในสังคมต่างๆเหล่านี้หรือไม่ สำหรับผมนะฮะอังกฤษและสหรัฐเหมือนกันเป็นประเทศที่ไม่มีข้ออ้าง ถ้าเกิดคุณเติบโตขึ้นมาแล้วคุณไม่มีศักยภาพในการสร้างให้ตนเองเป็น somebody สำหรับผมนะฮะมันไม่มี excuse นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ โตขึ้นมาแล้วมาบ่นว่าเฮ้ย พรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ช่วยเหลือคนยากคนจนเลย ไม่มีนะฮะไม่มีสิทธิ์บ่น นะเพราะฉะนั้นเป็นคนอังกฤษเป็นคนอเมริกันเนี่ยนะฮะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากในการ โอนถ่ายอำนาจระหว่างสองพรรคการเมืองมันก็มีแค่นั้นแหละฮะ สนุกสนุกคุณไปเลือกตั้งนะฮะกระทบกับชีวิตบ้างแต่ว่าถึงเวลาชีวิตของคุณจะดีหรือไม่เนี่ย ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นบรรดาคนซึ่งดีอกดีใจในวันนี้ที่พรรคเลเบอร์ชนะเนี่ยนะฮะที่คุณไม่ชอบขั้วขวาในอังกฤษเนี่ยนะฮะอย่าไปดีใจมากชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ฝีมือและมันสมองของตัวคุณเอง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่านายกนายกชื่อสุนัขหรือชื่อริสทรัสหรือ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 ชื่อชื่อหรืออ่านอ่านไม่ออกเคียร์สตัมเมอร์เนี่ยนะฮะ หรือชื่อโทนี่แบลร์อะไรเงี้ย lapdog to Bush. It doesn't make that much of a difference whether or not you make it in life. It's about your own ability โว้ยโอเค ผมไม่มีอะไรเติมมากเรื่องนี้แต่ว่าผมจะย้ำว่า ผมจะย้ำต่อ บรรดาพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ฝ่ายเผด็จการ ดูข่าวในอังกฤษนะครับบรรดาคนซึ่งทำงานอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะโดยเฉพาะคณะกรรมการหรือทำงานอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะตุลาการเนี่ยนะฮะนี่นี่คุณดูนะฮะเขารายงานข่าวเนี่ยทั้งทั้งที่อังกฤษเนี่ยเพิ่งมีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะแล้วก็มีผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งหนึ่งวันครับท่านผู้ชมหลังจากการเลือกตั้งหนึ่งวันครับคณะกรรมการการเลือกตั้งของไทยนี่คือนายกรัฐมนตรี ยู เค นะฮะเข้าเฝ้ากษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร บรรดาคนซึ่งหนุนการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระในประเทศไทยสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะมันผิดปกติฮะประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ comparative politics ในคืนวันนี้ และนี่เป็นรายการซึ่งผมบอกแล้วนะฮะพลาดไม่ได้สำหรับคอการเมืองผมไม่รู้ว่าปกติเนี่ยคืนวันศุกร์คุณดูรายการไหนแต่ว่าถ้าคุณต้องการการเมืองในแบบที่ มีส่วนร่วมในการหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือที่ที่คุณต้องมา คุณทำงานอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญคุณทำงานอยู่ที่กกต.คุณทำงานอยู่ที่ปปช.คุณเป็นคนซึ่งเป็นแกนนำของพรรคการเมืองต่างๆคุณดูรายการนี้แล้วผมต้องการบอกให้ชัดให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าที่เรามีอยู่ในประเทศไทยการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระเช่นนี้ แบบที่เราเห็น แบบที่มีการเลือกตั้งแล้วเสร็จแล้วต้องรอประมาณหนึ่งเดือนกว่าทุกอย่างจะเสร็จเนี่ยนะฮะ ขั้นตอนในการนับคะแนนขั้นตอนในการดูเรื่องคุณสมบัติขั้นตอนในการตัดสินใจว่าจะสืบสวนสอบสวนอย่างไรปล่อยไม่ปล่อยจะ rubber stamp ให้คนคนนี้ได้เป็นสสหรือไม่สภาจะเปิดได้หรือเปล่าศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรเรื่องของการเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกใบเหลืองใบส้มใบแดงหรือใบดำหรือการตัดสิทธิ์หรือการสกัดกั้นหรือการไม่ให้สสปฏิบัติหน้าที่หรือการยุบพรรคการเมือง กรรมวิธีต่างๆซึ่งเรามีในการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระที่เราได้เห็นที่ทำให้ผลการเลือกตั้งมีแล้วไม่มีนายกจนจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่ง สอง หรือสามเดือนอะไรแบบนี้ไอ้ที่เราได้เจอที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนั่นคือสิ่งที่แปลกปลอมต่อระบอบประชาธิปไตย และมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น ประเทศปกติ เลือกตั้งเมื่อเช้า วันนี้นายกมีแล้ว ผมไม่เสียเวลาอ่านข่าวต่างประเทศแล้วไม่นำเรื่องมาคิดต่อนะครับ ทำไมผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าบังเอิญผมมีสมอง ท่านผู้ชมพลเมืองชาวไทยซึ่งดูรายการนี้ก็ไม่ได้กินแกลบ ทุกคนรู้ว่าเวลามีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ หนึ่งวันก็นับคะแนนเสร็จเลือกตั้งในไทยเนี่ยนะฮะกี่วันนับคะแนนเสร็จฮะหนึ่งวัน แล้วทำไมมันมีขั้นตอนกรรมวิธีเยอะแยะมากมายซึ่งทำให้พลเมืองไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เสร็จแล้วจบ พูดตามตรงฮะมาตรฐานที่ควรจะเป็นในประเทศไทยเนี่ย มันควรจะเป็นอย่างอังกฤษอย่างน้อยเราไปเลือกตั้งวันรุ่งขึ้นนายกเริ่มทำงาน นี่เป็นการคาดหวังที่พื้นฐานสุดๆนี่ไม่ใช่สิ่งที่ยาก นี่เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในราชอาณาจักรไทย เสร็จแล้วก็มีคนซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็บอกว่าเฮ้ยปลื้มคุณชอบอย่างนี้คุณก็ย้ายไปอยู่อังกฤษดิคุณย้ายไปอยู่อังกฤษผมเป็นเจ้าของประเทศ คุณถือวิสาสะที่ไหนมาไล่ผมไปอยู่เมืองนอก ผมเนี่ยแหละเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของประเทศนี้ ประเทศไทยควรที่จะมีวิธีการในการที่จะให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นับคะแนนเสร็จกกตนับคะแนนเสร็จไหมในเย็นวันนั้นนับเสร็จแล้วทำไมวันรุ่งขึ้นมีนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ขั้นตอนพิธีการต่างๆสามารถทำได้ให้เสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ไหมทำได้ มีปัญญาทำไหมมี แต่เลือกที่จะไม่ทำ ขั้นตอนในการคัดกรอง บุคลากรซึ่งผ่านชัยชนะในการเลือกตั้งแล้วเป็น total bullshit total bullshit ประชาชนเลือกมาแล้วเขาได้เป็นฮะ จะต้องไม่มีไม่ว่าจะเป็นปปช.ศาลรัฐธรรมนูญหรือกกต.มาบอกว่าคนที่คนไทยเลือกเนี่ย ไม่ได้เข้าถึงอำนาจ เมื่อเรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้จะต้อง ถูกลดอำนาจลงหรือไม่ก็ไม่มีในรูปแบบที่เป็นอยู่ ถ้าเราจะมีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ผมดูข่าวในอังกฤษวันนี้ผมได้เรื่องเดียวจริงๆ คุณรำคาญไหมเวลามีสื่อมานั่งวิเคราะห์โอ้โหนโยบายหลังจากนี้พรรค เลเบอร์จะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนยากคนจนในอังกฤษอย่างไร จะมีสวัสดิการสุขภาพ National Health Service ที่ดีขึ้นหรือไม่ อัตราการเจริญเติบโต จี ดี พี จะเป็นเช่นไรนโยบายต่างประเทศจะเปลี่ยนไปไหมในกรณีของรัสเซียยูเครน วิเคราะห์ไปเพื่อ คุณคิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนมากเหรอ เรื่องเดียวที่คุณจะต้องซึมซับในวันนี้คือเขาเลือกตั้งเสร็จเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้นายกเริ่มทำงาน ขั้นตอนกรรมวิธีพิธีการต่างๆเนี่ยนะฮะมีไหมมี เข้าเฝ้าเรียบร้อยแล้ว เข้าเฝ้ากษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามเรียบร้อยแล้ว มีกกตดีเลย์การนับคะแนนไหม มีศาลรัฐธรรมนูญรอรอตัดสิทธิ์ มีสื่อพาดหัวไหมว่าเฮ้ย ปล่อยผีเข้าไปก่อนอะไรเงี้ย ผมพูดจริงนะเดี๋ยวผมจะไปเรื่องอื่นแล้วแต่ว่า ถ้าคุณยังไม่ตาสว่างว่าที่เรามีการปฏิบัติหน้าที่โดยองค์กรอิสระต่างๆที่เรามีเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีของระบอบเผด็จการไม่ให้พลเมืองเลือกผู้แทนและนายกที่เราต้องการและมีสิทธิ์เลือกเนี่ยถ้าคุณยังไม่ตาสว่างนะผมช่วยเหลือคุณไม่ได้จริงๆแล้ว ข่าวอังกฤษเนี่ย ข่าวเดียวเนี่ย ถ้าคุณยังไม่ตาสว่างนะแล้วถ้าคุณยังบอกของเราเนี่ยปล่อยผีไม่ได้เพราะแต่ละคนมันชั่วอะไรเงี้ย ถ้าคุณยังคิดอย่างนั้นนะฮะ ผมช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้แล้ว ข่าวนี้มันควรจะทำให้คุณตาสว่าง ถ้ามันยังไม่ทำให้คุณตาสว่างเนี่ยมันคงสายเกินไปแล้ว ผมทำสิ่งนี้มา ยี่สิบ ปีนะฮะ เราจะร่วมหว่านเมล็ดพันธุ์ทางการเมืองจนประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขึ้นอย่างน้อย